สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะลองมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ กินมาม่าเผ็ดกันนะคะ วันนี้สั่งมาจากใน Shoppee นี่เลยที่เราจะมาลองกินกันนะ ว่ามันจะเผ็ดเหมือนกับในที่แบบแบบเป็นคัพหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะไปเตรียมมานะคะ แล้วมาลองกินกันเลย แล้วก็มีอันนึงด้วย กลัวเผ็ดไม่พอ มันฝรั่งเผ็ด เรามาลองกินกันเลย เดี๋ยวไปเตรียมของกันนะคะ หลังจากที่เราเอาไปลวกมาแล้วนะคะ นี่พริกที่เขาให้มาในซอง เราจะมาแกะแล้วก็เทลงไปกันเลย อืม โอ้ สีดำมากนะคะ ขอเวลาคลุกก่อนนะคะ อืม กลัวเผ็ดไม่พอ อืม มา มาลองกินกันเลย แค่ได้กินก็เผ็ดแล้วนะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลย เรามากินกันนะคะ อือหือ เผ็ดแต่ว่าเผ็ดน้อยกว่าแบบคัพนะคะ เยอะเลย กินได้สบายมาก อืม ความหวานมันก็จะไม่หวานเท่ากับเป็นแบบ แบบเป็นแบบคัพนะคะ อันนี้ก็จะหวานน้อยกว่า กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นว่าน้ำตาเริ่มไหลแล้ว ยังได้อยู่นะคะ อืม อืม เตรียมนมอัลมอนด์ไว้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่า อาจจะยังไม่กินนะคะ จนกว่าเราจะ กินให้หมด สู้ต่อไปค่ะ มันอร่อยนะคะทุกคน อืม น้ำหมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว จะเริ่มไม่ไหวแล้ว อืม อืม อร่อย อร่อยแบบเผ็ดๆบอกไม่ถูกนะไม่รู้ อืม อืม มากินต่อค่ะทุกคน อืม อ่า โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ขนลุกเลย อืม ภารกิจนี้เราต้องให้สำเร็จนะคะ เราพยายามนะอีกนิดนึงทุกคน อืม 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 เรื่องทรมานตัวเองเนี่ย เก่งนัก อืมก็เกิด พริกแห้งนี่ขอไว้ประดับก็พอนะคะ ไม่ไหว อืม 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 มันน่าจะเข้ากันนะ อืม อืม กินตอนแรกไม่เผ็ดนะคะทุกคน พอกินถ้าประมาณคำที่สามเนี่ย เผ็ดขึ้นเรื่อยๆ อันนี้แบบออกหูแล้ว อืม อืม สุดยอดนะคะทุกคน ขอกินนมก่อนนะคะ อืม อ่า หมดแล้วนะคะ มาม่าหนึ่งซอง มันก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็คิดว่า กินง่ายกว่าแบบคัพ แล้วก็ เผ็ดน้อยกว่า นิดนึง ตอนแรกคิดว่า เผ็ดน้อยกว่ามาก แต่แบบ ตอนนี้เผ็ดมาก อืม ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมยังไงก็ลองซื้อมาได้นะคะ อ้อ ลืมบอกไปว่า ซองนี้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าเป็นแบบคัพ สามสิบห้า บาท ลองไปซื้อกินมาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ